โยโยโย สวัสดีครับ สมาชิกแฟนเพจคลึงลูกหนัง วันนี้อยู่กับผมเจเจษฎาเช่นเคยครับ แล้วอย่าลืมว่าเราจะคลึงไปทุกส่วนของกีฬาฟุตบอลด้วยกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับ คอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ วิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้ครับที่ต้องจัดไปก็คือ ไลน์ แอดของเรานะครับ แอท วี ไอ พี เค แอล เอ็น ย้ำว่ามีแอดนำหน้า หรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้ก็ได้เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดแถมได้ข้อมูลแบบ วี ไอ พี ขอบคุณ เอส ซี ซี เจ็ดเจ็ดเจ็ด ครับ มาถึงค่ำคืนวันอังคารนะครับ คืนวันนี้ไฮไลท์ยังเป็นฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกก็เดินทางมาถึงนัดสุดท้ายของแต่ละกลุ่มนะครับ ผมคัดเอา สาม คู่ในลีก เอ มาฝากกันนะครับ ไปเริ่มที่เวลาตีสองสี่สิบห้าในกลุ่ม สาม ครับ โครเอเชียอันดับ สาม เปิดบ้านเจอโปรตุเกสอันดับ สอง ครับ โครเอเชียมีอยู่ สาม แต้ม จากการชนะ หนึ่ง แพ้ สี่ ครับ เกมล่าสุดบุกไปแพ้สวีเดนมา หนึ่งต่อสอง นะครับ ตัวหลักในชุดนี้ยังเป็นลูก้าโมดริช พวกมาเตโอโควาซิชนะครับ แนวรุกมีอีวานเปริซิช โยซิป เบรคาโลเหมือนเดิม ฝั่งของโปรตุเกสมีอยู่ สิบ คะแนนครับ เกมล่าสุดไปแพ้คาบ้านที่ฝรั่งเศสมา ศูนย์หนึ่ง นะครับ ทำให้การันตีแล้วว่าไม่ได้แชมป์กลุ่มแน่นอนนะครับ เพราะว่าฝรั่งเศสการันตีการเป็นแชมป์กลุ่มไปแล้วครับดังนั้นเนี่ยผู้เล่นอาจจะมีการ rotation เยอะนะครับ ตัวที่ได้พักในเกมกับฝรั่งเศสครับ อย่างรูเบนเนเวส เจามูตินโญ่ มีโอกาสออกสตาร์ตตัวจริงนะครับ ข้างหน้าก็ยังมีชัวเฟริกกับคริสเตียโนโรนัลโดเป็นตัวชูโรงนะครับ แต่ก็ให้ระวังเรื่องการ rotation ด้วยนะครับ เกมแรกเนี่ยโปรตุเกสเปิดบ้านชนะมา สี่หนึ่ง นะครับ คืนวันนี้โปรตุเกสถูกยกให้เหนือกว่าในการบุกมาเยือนครับ แต่ผมมองว่าโปรตุเกสน่าจะผ่อนเครื่องแล้วครับ เพราะว่าไม่ได้แชมป์กลุ่มแน่นอนแล้ว ในขณะที่โครเอเชียยังต้องหนีบ๊วยกับสวีเดนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นบ๊วยนี่จะต้องตกชั้นไปลีก บี ครับ ดังนั้นถ้ามาทรงนี้ผมชอบไปที่โครเอเชียเจ้าถิ่นนะครับ ผมมองว่าคืนวันนี้ไม่แพ้เป็นอย่างน้อยมีแต้มครับ ก็ได้เฮแล้วครับ คู่ต่อมาไปที่เวลาตีสองสี่สิบห้านะครับ ไปที่กลุ่ม สี่ กันบ้างครับ สเปนครับ ทีมรองจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอเยอรมันทีมจ่าฝูงครับ เป็นการแย่งแชมป์กลุ่มโดยตรงนะครับสเปนเนี่ยมีอยู่ แปด คะแนน เกมล่าสุดบุกเสมอสวิตเซอร์แลนด์มา หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ พวกที่ได้พักในเกมที่แล้วน่าจะกลับมาหมดนะครับ ดาบิด เดเคอาร์ ตรงกลางอย่างโรดี้โกเก้นะครับ รวมไปถึงอัลบาโรโมราตา เกมที่แล้วสำรองนี่มีโอกาสออกสตาร์ทตัวจริงคืนวันนี้นะครับ ฝั่งของเยอรมันมีอยู่ เก้า คะแนนครับ ชนะ สอง เสมอ สาม เกมล่าสุดเปิดบ้านชนะยูเครนมา สามหนึ่ง นะครับ ตัวหลักอิลคายกูเดอร์กัน เลออนโกเลสกาครับ แนวรุกเลรอยซาเน่ ซาร์กานาบี้ ตีโมแวร์เนอร์ ก็พร้อมลงเล่นนะครับ เกมแรกเสมอกัน หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ แน่นอนก่อนเกมใกล้เคียงสูสีมากครับ สเปนถ้าอยากเป็นแชมป์กลุ่มต้องชนะเท่านั้นนะครับ คะแนนจะแซงครับ ดูแล้วเนี่ยผมมองว่าเยอรมันน่าจะเล่นแบบปิดจ็อบได้ในเกมแบบนี้ครับยังน่าเชียร์ที่เยอรมันมากกว่าครับผมมองว่าคืนนี้จะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับลงล็อกดีๆมีโอกาสถึงบุกชนะเชียร์เยอรมันดีกว่าครับปิดท้ายที่อีกคู่หนึ่งในกลุ่มเดียวกันนะครับสวิตเซอร์แลนด์ทีมบ๊วยเปิดบ้านเจอยูเครนครับอันดับสามสวิตมีสามคะแนนนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอสเปนมาหนึ่งต่อหนึ่งตัวหลักมีกรานิตชาก้าเซอร์ดันชากิรีบิลเอมโบโลนะครับรวมไปถึงฮาริสเซเฟโรวิชฝั่งของยูเครนเนี่ยมีหกคะแนนครับเกมล่าสุดบุกไปแพ้เยอรมันมาหนึ่งต่อสามนะครับตัวหลักมีลุสลานมาลินนอฟสกี้โอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกนะครับรวมไปถึงโรมันยาเลมชุกจูเนียร์โมลาเอสเป็นตัวชูโรงครับเกมแรกยูเครนเปิดบ้านชนะมา สองหนึ่ง นะครับเงื่อนไขเนี่ยสวิตเซอร์แลนด์ถ้าอยากจะหนีบ๊วยนะครับไม่อยากตกชั้นไปลีกบีนี่ถ้าชนะด้วยความห่างสองประตูจะหนีบ๊วยทันทีนะครับเงื่อนไขคืนวันนี้ยังชอบที่สวิตเซอร์แลนด์ครับผมมองว่าจะเบียดชนะได้แน่ๆอย่างน้อยหนึ่งประตูจะชนะเป็นเกมแรกในรอบแบ่งกลุ่มให้เชียร์สวิตเซอร์แลนด์นะครับสรุปสามทีมครับชอบไปที่โครเอเชียเยอรมันและสวิตเซอร์แลนด์ครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลึงเน้นทีมเดียวครับขอให้ทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับบ๊ายบาย